ตอนเช้าครับผม ไป ไปหาอยู่หากินคือเก่าครับผม ไปยามหนู ยามหนู วานใส่ไปพร้อม ฝนตกไปพร้อมเนาะ จักสิหมานปานใดครับผม ครับผม มาครับผม หางบ่วงกับฟ้าผ่า กับฟ้าผ่าไว้ จักสิหมานส่ำใดละเนาะ มันได้ย้าย บ่ย้ายฮูบ่ มันได้ออกบ่ กลายเป็นหยัง ครับ ลมเย็นจ่อยๆ นี่ฝนจะได้ตกทั้งคืนเลยครับ นกกา บินออกจากฮังหาอยู่หากิน ไปครับผม ไป ติดตามกันนายพลเนาะครับผม สิหมานบ่ วานนี่ก็หมานดีครับผม ไปแต่เช้ากว่านี้พุ้นละ วานนี่ ปลาก็ได้ บางทีมันก็บ่ได้เป็นกับเหยื่อเฮาเด้อครับผม บางทีมันก็เป็นนำอากาศเปลี่ยนแปลง เขาเล่นน้ำเล่นหยัง คือเขาเฮ็ดกิจกรรมหยังโดยธรรมชาติของเขาเองนั่นล่ะ วานปลาใหญ่ก็เข้ากวนอยู่ นั่งลุ้นว่าซั่น ปลาน้อยบึมบอมบึมบอม บัดนี้ปลาใหญ่เข้ากวนขึ้นลงขึ้นลงกับเหยื่อเลย ปกติลอกสิดังแล้วเด้ อันนี้บ่ดังครับผม ไปบัดนี้ครับผม เนาะ ว่างยังค่อยไปกัน ตกปลากันไหม ไป วันนี้ไปลุ้นหนูกันครับผม สิหมานส่ำใดครับผม เนาะ ครับ ตอนนี้ก็ผ่านป่าข้าวโพดงามสองฝั่งทางเนาะครับผม โอ้ ได้น้ำได้ท่ายืดยืดยืดขึ้นไว้ นี่ทางขวา ขวาเด่นไว้แล้ว ตัด ตัด เป็นแล้วนี่ขึ้นอยู่ ไปแล้วครับ ทุ่งนากับป่าข้าวโพด ชายป่าหมดแล้วครับผม จุดหมาย หวัดดีกันครับ ก่อนอื่นเลยก็หวัดดีก่อนครับผม มาฮอดหมายแล้วเนาะครับผม พุ้นละ ชายป่าหม่องเพิ่นเกี่ยวข้าวฟางพุ้นละครับผม รอบๆ ใส่หม่องมันเป็นตะหลบตะลี้ ใส่นำขอนไม้เก่าๆ ว่ามันเป็นตาหลบตาลี้บ่ หนูยามนี้มันจะหาหม่องหลบฝนดีๆ ครับผม กับทำเลดีๆ ที่ว่าเอาไว้ออกลูกออกเต้าเนาะ ไว้ฟีเจอริ่งกัน ไว้ แม่นบ่ เพิ่นเว้า ข้อยเว้าถืกบ่ล่ะ ไว้ให้เฮ็ดหยังกันนั่นล่ะ ให้เพิ่นได้สืบพันธุ์ต่อไปเนาะ โอ้ มื้อนี้บ่ได้เบิ่งไว้เผื่อหนูมาดี แต่ว่าต่ำอยู่ดอก แต่อยู่ทางพี้ ไปครับผม อันนี้บอกไปเนาะ ก็ซ้ำมาซ้ำหม่องเก่าครับผม หม่องที่บ่ทันได้ห่าง หม่องที่กลับบ่ได้เอามา ลั่นบ่ หม่องนี้ที่ผมท้วงไปตอนก่อนๆ เนาะว่าบ่ได้กลับมาห่างนี่ มันสิลั่นบ่ครับผม กับฟ้าผ่า กับมีอันเครื่องวงกลมนำครับผม กับบ่วง ได้หอยแล้วครับ เครื่องวงกลม โอ้ อันนี้ฟ้าผ่า สิถ่ายไปสั้นๆ ออกทางของทางต่างๆ เนาะครับผม ลั่นบ่ถืกครับผม แสดงเพิ่นข้ามมาอยู่ ลั่นบ่ถืก ทางนี้เด้ โอ้ เพิ่นผ่านในทางพุ้น อันนั้นเพิ่นบ่เข้ามาครับผม ไปครับ ข้างหน้าพุ้นครับ ฮอยเก่าๆ ห่างไว้จั่งซั่นละ เผื่อหนูมันย้ายมาขึ้นมาลง เผื่อมันเดินทาง หาหม่องอยู่หม่องเซา มันก็สิได้ติด คันบ่ติดก็แสดงว่าบ่มาครับผม โอ้ ข้าวโพดเนาะ อันเกิดเร็ว เกิดช้าเนาะ เกิดบ่ทันนำกัน มันสูงก็สูง มาฮอดแล้วครับผม ห่างไว้เพื่อฟลุก แต่บ่ฟลุก บ่ลั่นครับผม โอ้ จุดนี้แหม เบิ่งมันดันผ่านไปซื่อๆ อุตส่าห์เอาอันหนึ่งอันสองแล้วเด้ บ่ลั่นแหม นี่หนูหางดอกหนูคั่วอยู่นี่ งามๆ ไปครับผม ไปจุดพุ้น มาเบิ่ง ตอนนี้ฮอดขวยเพิ่นเนาะ มาเบิ่งฮอยเพิ่นหาอยู่หากิน นำไปจนพ้อขวย ครับผม นี่ฮอยขวด เต็มหม่องนี้แหละครับนี่ ฮอยขวดอะ พุ้นละ ข้างหน้าพุ้นละ เทิงลวดเทิงฟ้าผ่า อู้ ติดอยู่ครับ ดิ้นอยู่พุ้น ดิ้นอยู่ ติดอยู่ ติดอยู่ ฮอยดิ้นอยู่ ลากมาคือได้บุญน่ะ ติดอยู่ครับ ติดจักบ่วงเนาะ พุ้น หนึ่งบ่วงหนึ่งยืดๆ อยู่พุ้น นี่ หุ่นงามอยู่ครับผม โอเค ขอเก็บก่อนครับผม ขอเก็บก่อน ขอเก็บก่อน โอ้ย ฟ้าผ่าทางหนึ่ง เทิงบ่ติดไหม มันลงมา อันนี้จับหางไว้แล้วครับผม นี่ เบิ่งฮอยเพิ่นดิ้น ถืกกับฟ้าผ่าดาบหนึ่งดาบสองผม เนาะ โอเค หนูนามันๆ ครับผม อันนี้หนูครัวครับผม